สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะทำซอสบาร์บีคิวนะจะกินบาร์บีคิวนะคะเพื่อนซอสบาร์บีคิวสูตรน้องบีอันนี้คือ ซอสพริกนะคะเพื่อน อันนี้คือ ketchup แล้วก็อันนู้นน่ะ สับปะรดปั่นนะคะเพื่อนแล้วก็มีเกลือน้ำตาลพริกไทยแล้วก็น้ำมันงาเราจะไปเททุกอย่างลงหม้อนะจ๊ะ เททุกอย่างลงหม้อนะคะเพื่อนบึ้ม เดี๋ยวเพื่อนฝรั่งเขาจะมาหานะเพื่อนนะ เขาจะกินบาร์บีคิวเขาบอกให้บีบีทำบาร์บีคิวให้เขากินหน่อยเทไปเลยบึ้ม แล้วก็เปิดเตานะจ๊ะ เปิดเลยเพื่อน แล้วก็เคี่ยวไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่พริกไทยไปเลย ตามใจเรา อะไรก็ตามใจเรานั้นเพื่อนนะเราชอบกินแบบไหน ก็ใส่แบบนั้น อร่อยใครอร่อยมันนะเพื่อนนะ หาช้อนไป ใส่เกลือ ใส่แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ใส่น้ำตาล นี่ บึ้มไปเลย คนนะจ๊ะ คนนะจ๊ะ นี่นะเพื่อนเอาแค่ข้าวเดือดนะคะเพื่อนเราก็ชิมรส พอดีแล้วนะ ชอบใครชอบมันชอบใจเรา แล้วเราก็จะเท น้ำมันงาลงไปนะเพื่อน นี่ คนนะจ๊ะคนนะจ๊ะ ซอสบาร์บีคิวนะคะเพื่อนพรุ่งนี้จะทำบาร์บีคิวให้เพื่อนกิน น่ากินไหมล่ะ อร่อยนะคะเพื่อนชุดเนี่ย ทำไมบีทำเยอะเดี๋ยวเพื่อนสงสัยทำไมบีทำเยอะเพื่อนเขามากินเขาก็จะห่อกลับบ้านเขาไปด้วยนะเพื่อน <laughs> เรื่องของเรื่องนะคะ เขาก็จะห่อไปทำที่บ้านเขามั่งอะไรเงี้ยเราก็ทำทีเดียวเยอะ แบ่งเพื่อนกินด้วยนะเพื่อน ซอสบาร์บีคิว by น้องบีไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย